สวัสดีครับ สารานุกรมยอดมนุษย์กับผม GibiLazer ในวันนี้ จะพาทุกท่านมารับชมประวัติของยอดมนุษย์นินจา ผู้มีเทคนิคและความรวดเร็วอันเลื่องชื่อในหมู่ยอดมนุษย์ปีศาจเจ้าของวิชานินจาสุดพลิกแพลงหรือ The Ninja นั่นเองครับ เป็นอีกตัวละครที่ได้รับความนิยมมากในประเทศญี่ปุ่น และแน่นอนว่าก็เป็นตัวละครที่ผมชอบมากเลยล่ะ โดยที่ผมจะเล่าเรื่องราวของเขาไปตั้งแต่ต้นกำเนิดไปจนถึงศึกชิงรัชทายาทเลยนะครับ เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพลิกสารานุกรมเล่มนี้ไปด้วยกันเลยดีกว่า The Ninja ยอดมนุษย์นินจาสัญชาติญี่ปุ่น หนึ่งใน6ขุนพลปีศาจ ฉายาอเวจีมอดไหม มีค่าพลังถึง 3,600,000 ให้เสียงพากย์โดยคุณมาซาชิ ฮิโรเซะซึ่งเป็นคนพากย์คนเดียวกันกับลุงรัมบะราวและวูฟแมนนั่นเองครับ ลักษณะภายนอกของเขาในฉบับอนิเมะจะสวมชุดสีน้ำเงินเข้ม ส่วนในฉบับคอมิกจะเป็นสีฟ้า มีลายชูริเคนที่อกทั้งสองข้าง สวมซับในเป็นเกราะโซ่ถัก และมีเงาปกปิดตาข้างในข้างหนึ่ง แต่ตาไม่ได้บอดนะครับ จุดแตกต่างที่โดดเด่นจะมีแค่ผ้าพันคอที่ในฉบับอนิเมะจะเป็นสีฟ้า ส่วนในฉบับคอมิกจะเป็นสีแดง และในช่วงศึกชิงรัชทายาทจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบเครื่องแต่งกายใหม่ ผมเองก็บรรยายไม่ถูกเหมือนกัน ให้ภาพเป็นตัวบอกเอาแล้วกันนะครับ ต้นกำเนิดของนินจานั้นถูกเขียนเอาไว้ในนิยายที่ชื่อว่า Deep of Muscle เป็นนิยายสั้นจบในตอนที่ถูกเขียนขึ้นโดยอาจารย์ไข่ต้ม ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องของตัวละครต่างๆ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ The Ninja ซึ่งผมจะนำเนื้อหาบางส่วนมาลงในนี้แทน ขออภัยที่ไม่มีภาพประกอบดีๆนะครับ แต่แรกเริ่มแล้วเขาเป็นนินจาฝีมือดีของแคว้นโคงะ ในขณะที่เขากำลังหลบหนีออกมาจากการถูกไล่ล่าโดยหน่วยลับญี่ปุ่น เขาสามารถหลบหนีออกมาได้อย่างไม่ยากเย็นนัก แต่ในวินาทีที่เขาคิดว่าพ้นจากสายตาหน่วยลับเหล่านั้นแล้ว เขากลับถูกลอบโจมตีโดยคิริกาทานิเกนโด คู่ปรับจากแคว้นอิงะที่เป็นคู่แค้นของแคว้นโคงะมายาวนานกว่า 800 ปี แต่ในระยะเวลาไม่นานนัก นินจาของเราก็สามารถสังหารเกนโดได้โดยการใช้วิชานินจาเปลี่ยนพื้นที่ที่หลบหนีอยู่ให้กลายเป็นภูเขาไฟ และถีบเกนโดลงไปจนถูกเผาตายทั้งเป็น พอเสร็จสิ้นภารกิจ เขาก็ส่งพิราบสื่อสารไปรายงานข่าวให้กับทางแคว้นทราบ และได้ใช้วิชานินจาขโมยใบหน้า เพื่อปลอมตัวเป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ของหน่วยลับญี่ปุ่น เพื่อเนียนเข้ารับการรักษา และได้หลบหนีหายไปในเงามืดในช่วงกลางคืน หลังจากที่กลับมาถึงหมู่บ้านโคงะ เขาก็ได้พบกับอายาเมะ ทั้งคู่ได้คุยและหารือเกี่ยวกับแผนการของแคว้นอิงะ ในยุคนั้นเป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่นัก ที่เราจะได้พบกับนินจาด้วยกันเองมาทำภารกิจที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอยู่บ่อยครั้ง เนื่องจากว่าในยุคสมัยนี้น้อยคนมากนะที่จะรู้จักการมีตัวตนอยู่ของนินจา และมีเพียงผู้มีอิทธิพลทางการเมืองสูงเท่านั้นที่จะจ้างวานนินจาให้มาทำภารกิจลับให้กับเขา แถมนับวันภารกิจก็ยิ่งอันตรายยิ่งขึ้น และมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่ในประเทศด้วย ทำให้นินจาเป็นกังวลต่อเรื่องนี้ไม่น้อย แต่คำถามก็คือมันคือเรื่องบังเอิญหรือว่ามีอะไรอยู่เบื้องหลังกันแน่นะ อยู่มาวันหนึ่งไซโซ มือขวาของเดอะนินจา ได้รับคำสั่งจากนายเหนือหัวให้ไปสังหารนักการเมืองคนหนึ่ง ที่กำลังลี้ภัยไปยังหมู่บ้านอิงะ เขาได้ส่งต่อภารกิจนี้ให้เป็นหน้าที่ของเดอะนินจา และให้นินจาฝีมือดีอีก2คนอย่างคาซึมิและโกเนนติดตามเขาไปยังหมู่บ้านอิงะด้วย ส่วนไซโซอาสาที่จะปกป้องหมู่บ้านเอง เมื่อสามนินจาเข้าพบกับอุราคุไซผู้นำของแคว้นอิงะ พวกเขาก็ต้องเจอกับกับดัก แผ่นเหล็กขนาดยักษ์กำลังจะลงมาทับนินจาทั้ง3คน หลังจากนั้นก็ได้มีข้าศึกมากมาย ที่นำทัพโดยคิริกะทานิจินโด ผู้เป็นพี่น้องของเกนโดผู้ล่วงลับเข้ามาตะลุมบอน สามนินจาสามารถรับมือกับศัตรูจำนวนมากได้อย่างทุลักทุเล แต่ก็ต้องแลกมากับชีวิตของโกเนน อุราคุไซจึงใช้คาถาจิตใส่เดอะนินจาและคาซึมิทำให้ทั้งคู่ตกอยู่ในภวังค์ระลึกชาติ ย้อนกลับไปยังสมัยที่เดอะนินจาเคยฝึกฝนวิชานินจาพันธนาการแมงมุม ระหว่างนั้นเขาได้เรียนรู้ว่า โลกใบนี้ล้วนเต็มไปด้วยคำโกหก ความกลัว ความเจ็บปวด และความอ้างว้างนั้นคือเรื่องที่แปลกใหม่สำหรับจิตใจของมนุษย์ แต่สำหรับโลกใบนี้นั้นนับว่าเป็นเรื่องปกติมาก ทุกครั้งที่เขาใช้วิชาพันธนาการแมงมุม เขาจะคิดอยู่เสมอว่า ถ้าเราต้องอยู่อย่างสันโดษไม่ว่าจะเลือกอยู่ข้างใดข้างหนึ่งก็ตาม คงไม่มีเหตุจำเป็นใดๆที่ต้องดิ้นรนเพื่อให้มีชีวิตอยู่ต่อไป กลับมายังปัจจุบัน คาซึมิได้ปลุกนินจาขึ้นมาจากภวังค์ด้วยการทำให้อุราคุไซตาพร่ามัวไปชั่วคราวด้วยคาถาของเธอเอง และก็หลบหนีกลับหมู่บ้านไปพร้อมกับนินจา น่าแปลกที่อุราคุไซกลับปล่อยทั้งสองคนกลับบ้านไปได้ นินจาก็ต้องพบกับไซโซที่บาดเจ็บ อายาเมะเตือนนินจาว่าอย่าไปหลงกลนะ แต่ในวินาทีนั้นเองที่นินจาได้มารับรู้ความจริงทั้งหมดว่า เรื่องร้ายๆทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้นเป็นแผนการของไซโซทั้งหมด ซึ่งไซโซเป็นสายลับมาจากแคว้นโคงะ ที่ได้รับภารกิจให้ติดตามเฝ้าดูนินจาตั้งแต่นินจายังแรกเกิดด้วยซ้ำ หลังจากนั้นไซโซจึงประกาศความภักดีที่มีต่อแคว้นโคงะและท้าสู้กับนินจาอีกครั้ง ในระหว่างการต่อสู้ อายาเมะได้สละชีวิตของตนเองเพื่อหยุดไซโซ ทำให้เดอะนินจาเศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมากกับการจากไปของอายาเมะ และทำให้นินจากลัวเป็นฟืนเป็นไฟ ในวินาทีนั้นไซโซได้พุ่งเข้ามาหวังจะแทงเดอะนินจาด้วยมีด แต่นินจาได้ใช้วิชาตลบหลังดั่งใจนึก ซึ่งเป็นท่าที่จะใช้ความเร็วอันน่าทึ่งสลับตำแหน่งตนเองกับฝ่ายตรงข้าม ในวินาทีสุดท้ายก่อนที่มีดจะเข้าถึงตัวและแทงร่างของไซโซถึงแก่ชีวิต ไซโซได้ทิ้งท้ายสั่งเสียให้กับนินจาว่า จงอย่าให้อารมณ์อยู่เหนือสติของเจ้า และจงหาเหตุผลที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปให้เจอ ก่อนที่ไซโซจะสิ้นลมลงไป และพ้นพันธะกับแคว้นโคงะได้ในที่สุด 49 วันผ่านไปหลังจากการสูญเสียมิตรสหาย เขาก็ได้รับคำเชิญลึกลับจากซาตาน นินจาได้ตอบรับข้อเสนอแนะ และเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของยอดมนุษย์ปีศาจจนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับ เดอะนินจาปรากฏตัวออกมาครั้งแรกบนหน้าจอทีวีในศึกหน้ากากทองคำ เขาเป็นหนึ่งใน6ขุนพลปีศาจที่ต้องเข้าต่อสู้กับบร็อกเคนจูเนียร์ ฝีมือของเขานั้นร้ายกาจยิ่ง การต่อสู้ครั้งแรกของเดอะนินจาเกิดขึ้นบนเวทีในร่างกายของวอร์สแมน เขาได้ใช้วิชานินจาปั่นหัวของบร็อกเคนจูเนียร์ได้เป็นอย่างดี และผสานมาเข้ากับวิชามวยปล้ำได้อย่างน่าทึ่ง ยกตัวอย่างเช่น เขาใช้วิชาตลบหลังดั่งใจนึกสวนกับท่าทุ่ม California Crush ของบร็อกเคนได้ถึง2ครั้ง ใช้วิชานินจาพันธนาการแมงมุม ซึ่งเป็นท่าที่จะใช้เชือกเวทีรอบด้านตรึงคู่ต่อสู้เอาไว้ และรัดจนขาดอากาศหายใจ แต่สุดท้ายนี้นินจาก็ได้พ่ายแพ้กับพลัง Plot Armor ของบร็อกเคนจูเนียร์แต่ก่อนหน้านั้นเขาได้ใช้วิชาขโมยใบหน้าปลอมตัวเป็นบร็อกเคนจูเนียร์สร้างความสับสนอลหม่านให้กับโรบินมาสตอนที่มีบร็อกเคนจูเนียร์หล่นลงมาถึง2คนพร้อมกัน แต่สุดท้ายนินจาก็ถูกหนามของจังแมนแทงจนเสียชีวิตไป และได้กลายเป็นเศษเสี้ยวส่วนหนึ่งของร่างกายอาคุมาโชกุนในภายหลังไปครับผม เดอะนินจาปรากฏตัวออกมาอีกครั้งในศึกชิงรัชทายาทในฐานะลูกทีมของคินนิคุแมนโซเยอร์เขาเป็นสมาชิกคนแรกที่เข้าต่อสู้กับลูกทีมของซูเปอร์ฟีนิกซ์ซึ่งคู่ต่อสู้ของเขาก็คือซาตานครอสยอดมนุษย์รูปลักษณ์คล้ายกับเซนทอร์และยังใช้วิชานินจาได้อีกด้วยนับว่าเป็นศึกประชันวิชานินจาที่สุดสนุกอันหนึ่งเลยล่ะครับ ครั้งนี้นินจามีวิชานินจารูปแบบใหม่ๆที่เพิ่มเติมเข้ามาจากเดิม อย่างเช่นวิชานินจาพายุวิหกเริงระบำ ซึ่งจะเป็นการส่งพายุขนนกจำนวนมากกระจายไปยังทางคู่ต่อสู้ และยังมีคอมโบควบคู่กันกับวิหกเพลิงเริงระบำ ซึ่งจะเป็นการพ่นไฟออกไปยังพื้นที่ที่มีขนนก ให้เกิดการเผาไหม้อย่างต่อเนื่องสร้างแรงระเบิดและเปลวเพลิงแผดเผาคู่ต่อสู้ และด้วยความที่นินจามีความเร็วและเทคนิคอันเลื่องลืออยู่แล้วทำให้การต่อสู้กับซาตานครอสเป็นไปอย่างสูสีมากเลยล่ะครับ และยังมีแผนการของพวกพ้องทีมโซเยอร์อย่างสัญญาณการจัดเก้าอี้อีกด้วย ซึ่งรายละเอียดตรงนี้ผมจะทำเป็นในคลิปหนึ่งแยกต่างหากกันแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ยืดยาวจนเกินไปเนาะ แต่ท้ายที่สุดแล้วนินจาก็พ่ายแพ้กับซาตานครอสไปด้วยท่าที่ไม่คาดฝันว่าจะเกิดขึ้น ซาตานครอสแยกปรสิตบนตัวของเขาออกมากลายเป็นการต่อสู้แบบ2รุม1และนินจาก็ถูกเล่นงานด้วย Triangle Dreamer ของซาตานครอสซึ่งจะเป็นการเหวี่ยงตัวคู่ต่อสู้ขึ้นกลางอากาศ และต่างคนต่างใช้ขายันลำตัวของฝ่ายตรงข้าม และใช้มือจับแขนทั้งสองของคู่ต่อสู้ จากนั้นจึงฉีกกระชากออกมาพร้อมกัน เป็นการสร้างความเสียหายโดยการฉีกกระชากส่วนอก นินจาตกลงมาสู่อ้อมแขนของมิตรสหาย จิตใจของนินจาถูกกระทบกระเทือนอย่างมาก การที่วิชานินจาของญี่ปุ่นต้องมาพ่ายแพ้เช่นนี้นับเป็นความอับอายของนินจา ก่อนที่เขาจะสิ้นลมลงไป เขาได้ถามโซเยอร์ว่าวิชานินจาของญี่ปุ่นนั้นอ่อนแอจริงกันหรือ โซเยอร์ปฏิเสธ และบอกกับนินจาว่า นายน่ะได้ต่อสู้อย่างสุดความสามารถแล้ว นายได้แสดงให้เห็นแล้วว่าวิชานินจาของญี่ปุ่นนั้นคือที่สุดแล้ว หลับพักผ่อนให้สบายเถิดสหายรัก ก่อนที่นินจาจะสิ้นลมลงไปแบบตาหลับ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ถูกชุบชีวิตขึ้นมาพร้อมกับลูกทีมทุกคนด้วยฝีมือของ Face Flash ของ Kinnikuman และนั่นก็คือบทบาททั้งหมดของนินจาในศึกชิงรัชทายาทครับผม เดอะนินจากลับมาอีกครั้งในบท Perfect Large Numbers และเขาได้เข้าต่อสู้กับการาสุแมน หนึ่งใน Perfect Origin ที่ได้ชื่อว่ารวดเร็วที่สุดด้วย ซึ่งแน่นอนว่านินจาก็แข็งแกร่งขึ้นมาอีกแล้ว และยังสามารถวาดลวดลายการต่อสู้ได้เป็นอย่างดีต่างหาก ส่วนผลการต่อสู้จะเป็นยังไง ก็อยากให้ทุกท่านไปอ่านกันเอาเองนะครับ เอาละตรงนี้ผมจะแถมให้ก็แล้วกัน ในรุ่นลูกเดอะนินจาก็ยังคงมีบทบาทอยู่ เขาเป็นคนที่เรียกความกล้าหาญและสอนอะไรหลาย ๆ อย่างให้กับมันทาโร่ทำให้เดอะนินจาเป็นอีกคนหนึ่งที่มันทาโร่ให้การเคารพนับถือ ไม่กี่ปีผ่านไปหลังจากจบศึกชิงรัชทายาท เดอะนินจากับโซเยอร์ได้ตั้งทีมกันขึ้นมา ซึ่งมีชื่อว่าโชจินอันทัชเชเบิลซึ่งพวกเขาเคยร่วมกันจับกุมวายร้ายกว่า 300 คน แต่ 10 ปีให้หลังพวกเขาก็ยุบทีมลง และนินจาก็ปลีกตัวมาเป็นนักล่าค่าหัว นินจาเคยมีลูกศิษย์หนึ่งคนที่มีชื่อว่าโคคุโมะ ในช่วงเวลาที่นินจาเป็นนักล่าค่าหัว เขาเคยจับกุมยอดมนุษย์คนหนึ่งที่มีชื่อว่าฮันโซ เขาคือยอดมนุษย์อำมหิตที่มีใบมีดที่แขนเป็นอาวุธเพื่อเฉือนใบหน้าของเหยื่อ ซึ่งเขาก็คือคนที่ฆ่าโคคุโมะนั่นเองครับ แต่อยู่มาวันหนึ่ง ฮันโซก็ได้รับการปล่อยตัวออกมา นินจาที่เป็นกังวลต่อเรื่องนี้มาก จึงตามไปต่อสู้กับฮันโซถึงที่วัดคิโยมิสึ ทั้งนี้ก็เพื่อปกป้องมันทาโร่ด้วย นินจาต่อสู้กับฮันโซอย่างดุเดือดและยาวนาน แต่สุดท้ายนี้ฮันโซก็ใช้จิตวิทยา ทำให้นินจาเห็นภาพหลอนของลูกศิษย์ตนเอง เป็นผลให้นินจาเสียท่า และถูกฮันโซเฉือนใบหน้าและสังหารอย่างโหดเหี้ยม ทว่าก่อนหน้านั้นนินจาได้สั่งเสียไว้ว่าหากเขาตายในศึกครั้งนี้อย่าเสียเวลาตามหาศพของเขา และวิญญาณของเดอะนินจาก็ยังคงปรากฏออกมา ให้กำลังใจมันทาโร่ในระหว่างการต่อสู้เป็นพักๆอีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับกับยอดมนุษย์นินจาคนนี้ กับตัวละครที่ติดอันดับตัวละครยอดนิยมในญี่ปุ่น ทุกท่านชอบตัวละครไหนกันบ้างก็คอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะครับ